เคยทำธุรกิจหลายอย่างมาก เคยอยากทำรองเท้า เคยนำเข้าชา มีประสบการณ์ไปทำงานที่โรงแรมที่ฮ่องกง ทำหลายธุรกิจแล้วค่ะ แต่ว่าสุดท้ายมาทำ Matara ก็ให้เวลากับมันเต็มที่ จินจงจินจึงสุระ co-founder ของแบรนด์ Matara Studio นะคะ จินว่าจินเห็นโอกาสของตลาดนี้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าจินเป็นคนชอบใส่เครื่องประดับที่แบบเป็นแบรนด์ระดับโลก แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยจินค้นพบว่ามันไม่ใช่ไข่มุกแท้ แล้วจินก็เห็นว่าเครื่องประดับไข่มุกแท้ในเมืองไทยเนี่ยไม่มีแบรนด์ที่ชัดเจน แต่ว่าเป็นการขายเครื่องประดับที่เป็นมุกอย่างเดียว เห็นช่องว่างก็เลยคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ในการลองทำดู จินว่าต้องรวดเร็วแล้วก็ต้องปรับตัว นี่คือสิ่งที่ผู้บริหารรุ่นใหม่ต้องมีค่ะ ช่วงแรกๆนะคะในซีว่าเป็นช่วงเรียนรู้ คือทำแล้วก็เติบโตแบบ organic growth ช่วงปีนี้แล้วก็ 2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดโควิด การเติบโตหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตอนเกิดโควิดขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเข้าสู่ออนไลน์มากขึ้น ก็อาจจะมีการไลฟ์ขายของ การปรับตัวตรงนี้ค่ะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดยอดขายที่เพิ่มมากขึ้น หลักการนะคะคือสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะกับทั้ง partner ลูกค้า แล้วก็คนที่ทำงานกับเราด้วย จินว่าสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ inspire คนรอบข้างแค่นี้พอค่ะ อนาคตนะคะจินว่าโลกของออนไลน์คือแบบแทบจะเป็นทุกอย่าง ยังไงก็ต้องมุ่งเป้าออนไลน์แน่นอนค่ะ เราก็คิดว่าแบรนด์ของ Matara ค่ะ เป็นแบรนด์ที่อยู่ระดับ mid to high อยู่แล้วในตลาดนะคะ ด้วย price point ด้วยคุณภาพที่เรายังไงเราก็เลือกแบบ high เท่านั้น ความแตกต่างของเราเป็นยังไง จินว่า 1 คือเรื่องดีไซน์ ทุกคนซื้อไข่มุกที่ไหนก็ได้ แต่งานดีไซน์เนี่ยจินว่าแตกต่างกับ 2 ตัวเราเองยิ่งปีนี้ค่ะ มุ่งเข้าไป 3 เรื่องคือ Pearl Passion แล้วก็ People ตรงนี้จินว่าสร้างความแตกต่างให้กับตัวแบรนด์มากๆ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เกิดโควิดอะค่ะ เราเปลี่ยนทุกอย่างเป็นการไลฟ์ให้ราคาที่พิเศษมากกับลูกค้าที่ดูไลฟ์ร่วมกันประมูลไข่มุก แล้วเราก็commit อะค่ะว่าเราจะให้รายได้ส่วนหนึ่ง ไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะทำบุญทันที ช่วยทางด้านโควิด สร้างห้องความดันลบ ซื้ออุปกรณ์ แล้วก็ทำถุงยังชีพไปให้ค่ะ ที่ผ่านมาเราขายเป็นแบบ High Jewelry ทั้งหมด หรือว่าเป็นเครื่องประดับที่ทำจากไข่มุกแท้ เราก็เลยทำราคาหลักพันแบบต้นๆ หรือว่าหลักร้อยค่ะ ก็คือเป็นลูกปัดร้อยไข่มุก เป็นสายคล้องแมส ตั้งใจว่า 20% ของยอดขายค่ะนำไปทำบุญทันที ช่วยให้คนได้ engage กับตัวแบรนด์มากยิ่งขึ้นค่ะ